สวัสดีครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าสายพี่น้อง หลังจากกินข้าวเสร็จก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง นี่บรรยากาศวิถีอีสานพี่น้อง พ่อกับแม่แกก็ก่อกองฟางพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนี่ย วิถีอีสาน เศรษฐกิจพอเพียง ลูกก็งอแงเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศชนบทวิถีอีสานพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่ก็เอากองฟางขึ้น จักเขาเรียกอะไร ผมก็ไม่ค่อยรู้ดอกพี่น้อง ผมคนโคราช แม่น้องภูมิใจก็มารดน้ำผักสวนครัว ทักทายพี่น้องหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หดผักค่ะพี่น้อง หดผัก
ผักสวนครัวพี่น้อง ปลูกไว้กินพี่น้อง
ธรรมชาติสวยๆ
ผักสวยๆ พี่น้อง อะไร เนี่ยผักงามๆ พี่น้อง
ยาย ผักอันที่ยายให้หลา อันที่หลามากินมันอยู่ไส ผักอันที่ยายให้หลา หลามากิน ยายก็เลยกิน
พี่น้อง กำลังเขียวงาม ปลูกกินเองพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษ พี่น้อง โอ้ เริ่มได้กินแล้วพี่น้อง ได้กินเป็นบางอย่าง นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกไว้กินเองพี่น้อง ต้องล้อมไว้ ไก่มันดื้อ พ่อแกเลี้ยงไก่ มันชอบกระโดดเข้ามาจิก
ผักหอม ผักหอมเฮ็ดได้ก็บ่งาม ค่ะพี่น้องชีวิตประจำวัน ตื่นเช้ามาเฮ็ดได้อยู่ได้กินแล้วก็มา หดผัก มื้อแลงคือกันค่ะ
พี่น้อง ตรงนี้มันเขียวสวยเนาะ ต้นนี้สวยเขียวสวยพี่น้องเอ้ย
อ่อนเนาะ
งาม นี่ก็ยังเพิ่งขึ้นพี่น้อง
เป็นแต่บอกเข้าเนาะ
ถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมกว้าง
ถั่วค่ะบอกถั่วกำลังงามเดี๋ยวก็ได้กินแล้วถั่ว
ถั่วกำลังขึ้นพี่น้อง ปลูกหลายๆอย่าง กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเขา ส่วนผักนอกเหนือจากนั้นก็ไปเก็บตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง
ปลอดสาร บ่ฉีดยาเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบบ่ฉีดยาเลยค่ะได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็คือบ่ได้กินเลย คือเพิ่นมีแต่ยาเนาะค่ะตลาดผักตลาดมีแต่ยา
ต้นนี้มันต้นอะไรมันยังไม่ค่อยขึ้นเนาะ
อันนี้ถั่วพู
พี่น้อง
อยู่ไปถ่ายของเพื่อนหนี
บรรยากาศสวนผัก นี่ไปดูพ่อกับแม่แก กำลังก่อฟางไว้ให้งัวกินพี่น้อง หลังจากสีข้าวเสร็จแล้ว ฟางมาก่อไว้ ไว้ยามหน้าแล้ง บรรยากาศ ข้างบ้านพี่น้อง ท้องไร่ท้องนา ที่อีสาน ก่อฟางขึ้น พี่น้องหน้าหนาวแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง โอ้ชนบทลูกทุ่งดีพี่น้อง บรรยากาศดี นี่พี่น้อง บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรกันหมดแล้วพี่น้อง ตัดยงตัดหญ้ากัน เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ใครที่อยู่บ้านไกล ทำงานอยู่บ้านไกล เมื่ออิ่มตัวแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเรานี่แหละพี่น้อง ดีสุดแล้ว เนี่ยบรรยากาศรอบข้าง งัวก็เล็มหญ้าไปพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ทางฝั่งนู้นก็ยังเป็นดินแดงอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับ วิถีอีสานชนบท ตกเย็นเด็กน้อยก็มาเล่นกองฟางนี่แหละพี่น้อง มาวิ่งเล่นกัน กระโดดเล่นกันเนี่ยครับ เด็กน้อยกันนี่ เหมือนเด็กน้อยในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยก็ไม่ค่อยเที่ยวเล่นกงเล่นเกมเท่าไหร่พี่น้อง ก็ยังเล่นสนุกสนานวิ่งรอบกองฟางเหมือนสมัยก่อน นี่พี่น้องบรรยากาศลมเย็นๆ หน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ตกกลางคืนก็เย็นหนาว 15-16 องศาเลยพี่น้อง แต่กลางวันนี่ลมแรง ไม่ร้อนแล้วพี่น้อง แต่ลมแรง ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ร้อนพี่น้อง ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ตอนกลางวัน แล้วก็แต่มันจะเย็นลมหน่อย เลี้ยงวัวพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิ่งบรรยากาศวิถีอีสานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีอะไรมากหรอกครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศวิถีชนบท บางคนนี่ทำงานอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ คิดถึงบ้าน ก็มาดูบรรยากาศพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้เราเด้อพี่น้อง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณมากครับ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้แล้ว สวัสดีครับ